อันนี้นะคะเราต้มมาสัก8นาทีนะคะ เรากะสัก8นาที10นาทีก็ได้นะคะเห็นไหมคะถ้ามันเริ่มกดลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ปลาเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาหารง่ายๆสามารถทำทานได้เองนะคะ cocofood ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับคลิปนี้นะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราปอกหัวมันขี้หนูกันนะคะ คราวนี้เราจะเอามาแกงส้มกันแล้วค่ะ เราจะแกงส้มหัวมันขี้หนูกับปลากระพงค่ะ หรือจะเป็นปลานิลก็ได้นะคะวันนี้เครื่องปรุงก็ง่ายมากก็คือมีพริกแกงส้มนะคะอันนี้เราใช้สัก2ขีด แต่ถ้าใครแบบว่าไม่ชอบเผ็ดก็สักขีดเดียวพอกะปิสัก2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำตาลปึกถ้ามีก็สักแว่นหนึ่งถ้าไม่มีก็น้ำตาลทรายได้เลยค่ะหัวมันขี้หนูค่ะอันนี้แล้วแต่ชอบเลยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะมะนาวค่ะ ปกติได้เลยปลากระพงอันนี้ตามชอบเหมือนกันไปค่ะ เราไปแกงกันเลยค่ะ ง่ายมากอันนี้ไม่ถึง10นาทีเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะ เราตั้งน้ำไว้พอน้ำเริ่มจะเดือดปุดๆไม่ต้องเดือดพล่านนะคะ ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะอย่างที่บอกเลยถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็สักช้อนเดียวพอค่ะ บ้านเราทานเผ็ดเราเลยใส่สัก2ช้อน คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนให้เครื่องแกงละลายนะคะกะปิค่ะกะปิสัก2ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ กะปินี่ไม่ต้องใส่ทีเดียวเยอะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ถึงเดี๋ยวเราค่อยเติมได้ถ้าใส่เยอะเกินแล้วมันเค็มค่ะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นแกงเค็มซะก่อน น้ำตาลค่ะ ถ้ามีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ถ้าไม่มีก็ใส่น้ำตาล ทรายได้เลยค่ะ อันนี้เราใส่สักประมาณแว่นหนึ่งนะคะ พอดีพริกแกงเรา2ช้อน เราใส่มันเลยนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยมันจะได้สุกพร้อมปลา เพราะมันแข็งกว่าปลา น้ำปลายังไม่ต้องนะคะ น้ำปลาเดี๋ยวเราค่อยใส่ตอนที่เราจะปรุงขึ้นเลยค่ะ อันนี้ให้เครื่องแกงมันละลายนะคะ ถ้าใส่ปลาแล้วไม่ต้องคนแต่ตอนนี้เราใส่แค่มันเราเลยคนไปก่อนเลย เดี๋ยวเราค่อยใส่ปลาต้มให้มันเดือด เดือดแล้วดูว่าให้หัวมันนิ่ม อันนี้เดี๋ยวเราจะลองสัก8นาทีก่อนว่ามันเรานิ่มไหมถ้าไม่นิ่มเดี๋ยวเราได้เพิ่มเวลาไปอีกค่ะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ปลากันอีกทีนะคะ อันนี้นะคะ เราต้มมาสัก8นาทีนะคะ เรากะสัก8นาที10นาทีก็ได้นะคะเห็นไหมคะ ถ้ามันเริ่มกดลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ปลาเลยค่ะ ปลานี่ถ้าแกงนะคะ ใช้หัวนะคะ เป็นเคล็ดลับมันจะมันค่ะ หัวปลานี่อร่อยมาก ใส่ปลาแล้วไม่ต้องคนเลยค่ะ รับรองไม่คาวแน่นอนนะคะ กดให้จมน้ำได้นะคะ แต่ไม่ต้องไปคนมัน พอใส่ปลาไปแล้วนะคะ เราต้มให้ปลาเข้าเนื้อกับน้ำแกงนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรุง เพราะถ้าปรุงมะนาวไปเลยเนี่ยน้ำแกงมันจะไม่เข้าแล้ว แป๊บนึงนะคะ อีกสักประมาณสัก5นาที นี่ค่ะ สัก5นาทีนะคะ จะเห็นได้เลยค่ะว่าน้ำแกงเราเข้าเนื้อปลาแล้วค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลามันจะเละใส่มะนาวเลยค่ะ ไฟเราไม่ต้องแรงเลยนะคะ ไฟเราค่อนข้างกลางถึงว่าไปธรรมดาเลยค่ะ เพราะมันเข้าเนื้ออยู่แล้วมะนาวอันนี้มันหม้อใหญ่หน่อยนะคะ เราคั้นไว้สักประมาณ 7-8 ลูกเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ทานเปรี้ยวก็สักประมาณ 4-5 ลูกก็พอนะคะ เดี๋ยวคราวหลังนะคะ เรามาแกงหม้อเล็กๆกันบ้าง อาจจะทำจากไมโครเวฟก็ได้เผื่อคนอยู่คอนโดนะคะ ไมโครเวฟก็แกงส้มได้นะ เสร็จแล้วให้หอมๆนะคะ เหมือนเคยเลย น้ำปลาเราไว้ตอนสุดท้ายเลย เพราะว่า มันจะได้หอมนะคะ ช้อนเดียวพอค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเค็มค่ะ ถ้าใครจะใส่ชูรสใส่ได้นะคะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่ใส่ชูรสก็ใช้เทคนิคน้ำตาลทรายค่ะ มันจะเหมือนชูรสเลย อันนี้เราใส่สักประมาณแค่ 1 ช้อนชานะคะ ดูให้พอเดือดนะคะ ไม่ต้องเดือดถึงขั้นพลุ่งพล่านเลย เพราะว่าเราต้มเข้ามาตลอดอย่างเงี้ย ยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมคะ บอกแล้วแกงหม้อหนึ่งตัวเนี้ย นิดเดียวเนี่ย เห็นไหมคะ เข้าเนื้อปลาเลยค่ะ มันเราจะสุกพอดีเลยนะคะ ไปค่ะ ไปเสิร์ฟกันเลยค่ะ